มาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ครับถือว่าเป็นคู่ใหญ่อีกคู่หนึ่ง ระหว่างยอดมวยสามพศ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับพบกับ อัสลามจอน ออติคอฟนะครับนักชกจากอุซเบกิสถานนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรนะครับส่วนพันพยัคฆ์ ยี่สิบเก้า ปีนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ถ้าพูดถึงพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับยอดมวยสามพศ คนแรกของประเทศไทยถือว่าสร้างชื่อเสียงสร้างบารมีนะครับตั้งแต่การชกนะครับในสายศึกของศึกเกียรติเพชรนะครับแล้วก็โด่งดังเป็นพลุแตกครับโด่งดังระดับประเทศนะครับนักชกแต่ละคนนี่ก็ปะทะมาหมดแล้วในสมัยฮอตฮอตฮิตฮิตนะครับเป็นจอมเตะก้านคออีกคนหนึ่งนะครับเป็นยอดมวยฝีมือประเภทถอยนะครับถีบขวาแล้วก็ออกซ้ายได้เนียนตานะครับถ้าคู่ต่อสู้เผลอนะครับก็มีตวัดขึ้นก้านคอนะครับ ขณะที่ว่า สาม เอ เก่งๆนะครับพันพยัคฆ์ยังเตะน็อก เตะก้านคอน็อกยกแรกนะครับมาถึงสองครั้งถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับพันพยัคฆ์ แต่ทว่านะครับในการมาชกในศึกวันนะครับกับไม่ถูกโฉลกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดิมๆพันพยัคฆ์นะครับเป็นมวยที่ไม่ชอบหมัดนะครับมักจะแพ้หมัดอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเจอทางฝั่งของยอดเหล็กเพชรนะครับในสมัยนั้นที่พันพยัคฆ์ขึ้นมาลุ่งๆนะครับอ่าก็มาเจอหมัดของยอดเหล็กเพชรนะครับจอดไปไม่เป็นหรือมาโดนศอกของเมืองไทยแบบนี้นะครับคือเป็นมวยที่ฝีมือดีเก่งนะครับแต่ ไม่ชอบนักมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงโดยเฉพาะหมัดกับศอกถ้าโดนนะครับมีเป็นร่วงถ้าโดนมีเป็นหล่นเหมือนใบไม้นะครับดังนั้นเวลาพันพยัคฆ์มาชกในรายการศึกวันนะครับจะชกมวยแบบกล้าๆกลัวๆนะครับทำให้บางที นะครับไม่ชนะใจคนดูทำให้ เอฟ ซี ค่อนข้างน้อยนะครับน้อยลงเลยแหละนะครับในการที่มาชก ศึกวัน นะครับแตกต่างจาก คู่ปรับของเขานะครับอย่างทางฝั่งของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเนี่ย แต่ก่อนซุปเปอร์เล็กนะครับเป็นมวยที่ไม่ชนะพันพยัคฆ์เลยนะครับถ้าพูดถึงสมัยก่อนแต่ทุกวันนี้ ซุปเปอร์เล็กนะครับมาเปลี่ยนสไตล์เน้นออกอาวุธ ได้หลากหลายแล้วก็เยอะขึ้นกว่าเดิม ต่างกับพันพยัคฆ์ที่ยังถอยตั้งรับและออกซ้ายนานๆออกทีออกแบบชัวร์ๆกล้าๆกลัวๆทำให้ นะครับทุกวันนี้ก็เลย นะครับมีการชกบ้างไม่ได้ชกบ้างนะครับนานๆชกทีหนึ่ง ก็ ในสี่ไฟหลังนะครับก็มีแพ้ คะแนนให้กับ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ามี ชนะคะแนนทางด้านซิลวิอูวิเตสนะครับจากโรมาเนีย มีแพ้น็อกนะครับ เอกอร์บิลิกบิเกฟนะครับจากรัสเซีย แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะ ที เค โอ มาจิสเซดาลีนะครับจากอิหร่านก็ถือว่าผู้จัดก็ไม่จัดตัวแข็งมาให้นะนะครับในไฟก่อนให้เกิดก่อน ส่วนคู่ชกอัสลามจอมออติคอฟนะครับนักชกฟอร์มรุ่งฟอร์มร้อนแรง อายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับแต่หลายคนมองว่าเป็นต่อนะในไฟนี้นะครับและมีโอกาสกดนับกดน็อกได้เลยนะครับ หกไฟหลังยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ก็มีชนะ ที เค โอ ยกสามเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์มีชนะน็อกเอาท์ชาติอนันต์สจจอยปราจีนนะครับมีชนะคะแนนทางด้านวัชรพลสิงห์มาวิน มีชนะน็อกยกที่สามนันยอดทองไทยสอสมหมาย มีชนะคะแนนทางด้านป้อมเพชรพานทองยิม ล่าสุดนะครับก็มา ชนะคะแนนทางด้านเด็ดดวงเล็กวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับมาล่าสุดโอ้ถือว่าชนะแต่ละตัวนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ละคนนี่ อย่างเด็ดดวงเล็กนะครับที่ลุ้นสัญญาวันครับก็มาพ่ายคนนี้ วันนี้เป็นบทพิสูจน์อีกบทหนึ่งนะครับอีกวันหนึ่งของอัสลามจอนออดิคอฟนะครับว่าวันนี้นะครับจะสามารถเอาชนะยอดมวยสามบสอย่างพันพยัคฆ์ไปได้หรือไม่นะครับถือว่าเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะนะครับของหนักของแรงนะครับอยู่ในช่วงของความมั่นใจชกมาไม่เยอะนะครับประสบการณ์มวยนี่เป็นรองพันพยัคฆ์เป็นเข่งนะครับแต่ว่าเรื่องความมั่นใจเรื่องการออกอาวุธนะครับไม่มีกล้ากลัวนะครับเปิดเกมใส่อย่างแน่นอนนะครับเปิดเกมขึ้นมานี่คือเดินชนเดินใส่นะครับแบบไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีบารมีของพันพยัคฆ์อย่างแน่นอนนะนะครับไฟนี้ คนหนึ่งจะชกแบบกล้ากลัวแต่อีกคนหนึ่งชกแบบเต็มที่เต็มร้อยนะครับเดินอัดเดินใส่นะครับ แล้วนะครับ ผู้ชมนะชอบแบบไหนนะครับส่วนตัวถ้าเป็นรายการมวยไทยนี่พันพยัคฆ์ดีกว่านะนะครับถ้าชกมวยไทยห้ายกแต่ถ้าชกแบบสไตล์ เปิดนวมเล็กนี่ผมออกไปที่อัสลามจอนนะครับออติคอฟประสบการณ์เป็นรองก็จริงนะครับแต่เชื่อว่า นะครับความมั่นใจหัวจิตหัวใจวันนี้ จะช่วยนำพาเก็บชัยชนะไปได้นะครับชอบที่อัสลามจอนออติคอฟครับ